สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่า Cats of Evil นะสำหรับด่านนี้จะเป็นด่านอาคุว้าวนครทองคำหรือเปล่าเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้อัพ talent ของแมวแก๊บแก๊บมาเว้ยก็คือ talent ที่จะเพิ่มเป้าหมายก็คือตัวอาคุซึ่งมันจะหยุดเวลาซาลอดไม่ต้องหยุดเวลาฉันหรอกคือว่าฉันก็เคลื่อนที่ช้าอยู่แล้วไปยื้อไว้ก่อนหยุดเวลาหรือยังอะไม่เห็นว่ามันจะหยุดเลยหยุดไว้
ไอ้มาหยุดเวลาเราทำไมอ่ะ แม่งเลยโคตรโกงไปเลยตัวนี้
โอเคแมวถือป้ายไปเดี๋ยวมันไม่ใช่แมวดิจะบอกว่าแมวถือป้ายมันก็ไม่ใช่เดี๋ยวทำไมมันมาอยู่ในทีมผมล่ะทีมผมอย่างน้อยมันต้องแบบมีอะไรที่เป็นแมวสิต้องมีแมวอยู่ในส่วนประกอบแต่ว่าไอ้เจ้าตัวถือป้ายนี่ไม่มีอะไรอยู่ในส่วนประกอบเลยโอเคแล้วก็ปล่อยเจลี่ลินมาโอ้โหยื้อตั้งนานกว่าจะได้ปล่อยเจ๊ผมเนี่ยสามารถเคลียร์ตัวเทวดาได้เว้ยแล้วก็ปล่อยแมวข้างรักไปใจเย็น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 ซาโตรู้ไปไม่งั้นเนี่ยผมตายแน่นอนเพราะว่าต้องผลักกระเด็นแล้วแหละปั๊บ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 ฮิปโปเทวดามาหนักมากไปเลยแมวรถแห่แล้วก็นีโอไปครับผมฉันไม่โดนหยุดเวลาหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะขี้เกียจอยู่แล้วขนาดบนไม้คทาคาสลี่เนี่ยยังมีแมวเลยเจลี่ลินล่ะเจลี่ลินก็มีแมวอยู่นะ ที่อาวุธของเจลี่ลินเนี่ยมีแมวติด แล้วไอ้ตัวถือป้ายนี่มันมีแมวตรงไหนเคลียร์เรียบร้อยสำหรับแมวมังกรข้างผมเนี่ยเลเวล30แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ร่างปลุกพลังเรามาตามเก็บร่างปลุกพลังกันดีกว่าด่านนี้ความยากระดับเดด เจอผีเสื้อเฉยสำหรับด่านนี้ความยากจะอยู่ที่ระดับ deadly นะ โอเคไปแมวปลาหมึกไปก่อนแล้วก็จะไปแมวแคนแคนไปเพื่อฟาร์มตังอุงอุงเอาหินมาบอกมาแล้วตัวเถื่อนปั๊บปั๊บปั๊บมาเลยจักรพรรดิดวงสวรรค์ผมแล้วก็เทพเก่ามา ตัวจ่าย damage แล้วก็พยายามเอาแบบตัวสีขาวไปรับตีนไปแคนแคนไป
พ่อ แกไอ้เจ้าน้องแมวเตรียมตัวโดนย่างได้
เจ๊ผมไปลด damage มันหน่อยสิเจ๊เจ๊จ๋า เทพเก่าผมแม่งมันต้องอย่างนี้สิเจ๊ลด damage แล้ว นีโอไป โอเคแมวปลาหมึกไปแมวปลาหมึกเพื่ออะไรวะตัว floating มาแค่แบบผีเสื้อตอนแรกเอาเทพเก่าตายเหลือแค่เจ๊ตัวเดียว ไม่น่ารอดแล้วถ้าแบบนี้ ถ้าอย่างนี้อาจจะต้องเล่น step Cyber Cat เพราะว่า Cyber Cat เนี่ยระยะน่าจะไกลกว่าแมวมังกรแล้วก็พยายามแบบเอาตัวอื่นไปรับตีนน่าจะใช่ เชื่อผมสิแต่ว่าตอนนี้บอกเลยไม่รอดแล้วทุกคนอย่าให้มันเข้ามาถึงบ้านได้ Oh my god นีโอ ไม่รอดแล้วโดนอุงอุงทุบบ้านแตก ผมมี NP อยู่700ดังนั้นผมจะมาอัปเกรด talent เจาะ barrier ไม่เอา Attack Buff อันนี้น่าสนใจเพิ่ม damage ให้ Cyber Cat จัดมา ป๊าบ max เรียบร้อย แล้วลดราคาล่ะ จะดีหรือเปล่านะ จากราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท แล้วตัวต่อมาที่ผมอยากจะอัปเกรดนั่นก็คือแคนแคนเพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่นบ่อยนะ เอาเป็น Attack Buff แล้วกัน โอเค ตอนนี้ NP เหลืออยู่ 400 พอไม่เอาแล้ว Cyber Cat ราคาจาก 3,700 เนี่ยลงมาเหลือแค่ 3,000 เว้ย แล้วก็ปล่อยแคนแคนกีสวรรค์ไปหนึ่งตัว ตัวที่ผมอยากจะปล่อยเป็นตัวแรกเลยนั่นก็คือคาสลี่ จะปล่อยซัมบ้ากับโมฮอคไปก่อนละกันเพื่อรับตีน 4,800 น่าจะไหวอยู่มั้งใจเย็นๆ 4,800 คาสลี่ตัวแรกมาแล้ว โอเค อุงอุงมาก็เอาแมวบากาไป ปล่อยแคนแคนไปรับตีน นีโอไปก่อนเลย แล้วก็จะปล่อยไซเบอร์แคทมา โอเค แล้วก็ปล่อยเทพเกามา เพราะว่ามีอุงอุงมาเว้ย อุงอุงเป็นตัวสีขาว ปล่อยแคนแคนมา แคนแคนผมนี่น่าจะ damage แบบสุดๆอะเพราะว่าแคนแคนเนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงอยู่แล้วนะเว้ย และอัพ challenge attack buff อีก น่าจะแรงโคตรๆ น่าจะเคลียร์อุงอุงได้ไวอย่างแน่นอน บวกกับไซเบอร์แคทที่อัพ skill เพิ่ม attack มาอีก damage ของผมน่าจะจัดจ้านแน่นอนทุกคน ที่เหลือตอนนี้คือการเพ่งสมาธิแล้วก็ปล่อยแมวให้ครบทุกตัวนีโอมา น่าจะไหวอยู่เพราะว่าเคลียร์อุงอุงได้ไว พยายามปล่อยแคนแคนเข้าไป ส่วนเทพเกากับคาสลี่ผมตายไปเรียบร้อย ปล่อยแมวข้างรักไปตอนนี้มีเงินอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าน่าจะไหวอยู่มั้ง อย่าให้มันได้เดินหน้าเข้ามาได้ แล้วก็ปล่อยแคนแคนมา อุงอุงมาอีกละ พยายามปล่อยแมวบากาไป ไอ้งอกไป ปล่อยทุกตัวที่ปล่อยได้ อ๋อมังกรเริ่มกระเด็นแล้วเว้ย อย่าให้มันมาถึงไซเบอร์แคทเว้ย ถ้ามันมาถึงไซเบอร์แคทได้บอกเลยมีแตกแน่นอน ไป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 คาสลี่อย่าเดินไปใกล้นะจ๊ะ เคลียร์อุงอุงพอคาสลี่มันต้องอย่างนี้สิ ค่อยๆเคลียร์ไป น่าจะไหวมั้ง เสียวอยู่นะ ไม่ชนะสีขาวแล้วไง แต่ว่ามี damage ด้วย เป็นไงเล่ากระเด็นไปดิ แล้วก็แคนแคนมา บอกเลยใจอย่างได้ อัปเกรดไซเบอร์แคทกับแคนแคนมา 2 ตัวนี้ผมมองว่าอัปเกรดไปไม่ไร้ประโยชน์เว้ย เพราะว่ามันสามารถใช้เล่นได้หลากหลายมาก แมวข้างรักไป โอเค อุงอุงมาอีกแล้วจะมาบ่อยไปไหมอ่ะ อย่าให้ไซเบอร์แคทแตกก็พอ ไซเบอร์แคทตัวที่2จะมาแล้วเว้ยนี่ออกไปก่อนเลย อาจจะต้องรอเทพเกาในเงามืด มังกรกระเด้งอีกแล้ว แต่ว่ามัน3ตัวยังไม่ตายเลยปล่อยแคนแคนมา ฮัลโหลแคนแคนจ๋าฆ่าสักทีสิ สักตัวหนึ่งได้ไหมแคนแคน อย่าตายนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไซเบอร์แคทผมจะไม่รอดนะเนี่ย oh my god oh my god แคนแคนไปเร็ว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  ลาก่อน เอาดีป่าวะไม่เอาแล้วกันเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไซเบอร์แคทมาตอนนี้ก็ไม่รอดหรอกจะต้องรอปล่อยไม่เอาละโว้ยไม่รอละโว้ย ว่าจะรอแบบปล่อยเทพเกาซะหน่อยแต่คงไม่รอดอ่ะ นีโอผลักกลับไปก่อนรอ6,000 6,000ไม่แพงใจเย็นๆใจเย็นๆ6,000ปล่อยแมวรับตีนไป3ตัวรัวๆก่อน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคาสลี่มาแล้วนี่ว่า อ๋อแต่ว่ารอเทพเกาแล้วกันเทพเกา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  โอเคปล่อยเทพเกาได้ละ ต้องรีบแบบเคลียร์อุงอุงเว้ยถ้าปล่อยคาซี่ได้อีกรอบนึงผมว่าชนะเชื่อผมปะ แล้วเรียบร้อย ไซเบอร์แคทยังอยู่ ผลักมันกลับไปอย่างนั้นสิหยุดเวลามันอย่างนั้นแหละใช่เลยปล่อยแคนแคนไป คาร์ลี่ไม่ปล่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยคาร์ลี่ไว้เคลียร์อุงอุง wave ต่อไปเว้ยต้องเหลือแมวไว้บ้างเพราะถ้าเกิดว่ารีบปล่อยคาร์ลี่ไปยังไงก็โดนมังกรเก็บ แล้วมันก็จะทำให้ผมนะไม่มีตัวเคลียร์อุงอุงเพราะว่าอุงอุงเถื่อนมาก มันค่อนข้างถึกอยู่นะ ผลักมังกรกลับไปอย่างนั้นแหละเทพเกาอย่าเข้าไปใกล้นะเทพเกาผมไปเรียบร้อยแล้ว โอเคใจเย็นๆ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  4,800 ไปแคนแคนไปตัวหนึ่ง ไปแมวบากาไป ปั๊บปั๊บ 4,800 ใจเย็นๆ ไปตาแมว75 บาทแล้วกันแล้วก็คาสลี่มา ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยต้องเก็บคาสลี่ไว้เว้ยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีตัวเคลียร์อุงอุงแน่นอนตอนนี้ต้องปล่อยแมวทุกตัวที่ปล่อยได้แล้วเพราะว่าคาสลี่ไม่ได้ชนะสีขาว ต้องปล่อยแมวทุกตัวไปถม damage ใส่อุงอุงอย่าให้มันมาถึงบ้านได้แล้วก็แมวข้างรักไป รีบเคลียร์อุงอุงให้ไว
เอ้ยแกน้อยแน่ไอ้เจ้าน้องแมวรอบนี้แกมาฉลาดนะเนี่ยไปอัปเกรดมาซะเยอะเลยนะน้องแมว
นี่แหละพลังแห่งเงินตา เสียเงินไป 5,000 กว่าบาทเพื่อ NP ตัวที่จะ cooldown เสร็จก่อนชาวบ้านเขาเลยก็คือไซเบอร์แคทไซเบอร์แคทตัวที่ 2 มาแล้วครับผมแล้วก็นีโอพากลับไป มันจะได้โดนแบบไซเบอร์แคทผมยิงหรือเปล่านะโดนไหมเนี่ยโดนหรือเปล่ามันจะถึงไซเบอร์แคทแล้วเว้ย โอเคแมวข้างรักไป รับ damage จากอุงอุงก่อนข้างรักเนี่ยเหมือนว่ามันจะแบบผลักกระเด็นด้วยนะ แล้วก็แคนแคนไปจ่าย damage ป่ะ เทพเกาจะมาแล้วเว้ยรอเทพเกาเลยเทพเกา 6,000 เทพเกา 6,000 เท่านั้นใจเย็นๆนิดเดียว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  นิดเดียว ไปเลยเทพเกาไม่ต้องปล่อยคาสลี่รอบนี้ เพราะว่าจะให้เทพเกาเนี่ยเคลียร์อุงอุงเว้ย ตอนนี้ปล่อยตัวรับตีนไปนีโอกลับไปก่อน ให้มังกรมันกระเด็นกลับไปนิดนึงข้างรักไป โอเค บากาไปคือความยากของด่านเนี่ยมันจะอยู่ที่แมวมังกรมันจะปล่อยไฟระยะไกลแล้วก็ความยากอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออุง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 เนี่ยมันจะแบบถึกมากเว้ยเหมือนเป็นตัวรับตีนฝั่งมันอะ ตอนนี้ผมได้คาสลี่แล้วนะแต่ว่าผมจะยังไม่ปล่อย เทพเกาผมตายไปละโอเคแมวข้างรักป่ะ ได้จ่าย damage บ้างไหมเนี่ยเฮ้ยมึงจะกระเด็นอีกกี่รอบวะเนี่ยเมื่อไหร่จะตายให้ผมเนี่ย
ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกเพราะว่าฉันนั่นคือมังกร
ขนาดแบบอัพ talent ไซเบอร์แคทมาอย่างเยอะแล้วอุงอุงมาอีกแล้ว โอเคผลักกลับไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยัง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  ไปตาแมว75 บาทไปแล้วเมื่อกี้เหมือนว่าจะเคลียร์มังกรไปได้หนึ่งตัวครับผมแล้วก็คาสลี่มาเลยโอเคคาสลี่จ๋าจ่าย damage เร็วๆ ไอแมวมังกรบ้าอย่าเดินเข้ามาใกล้กูออกไป
ถ้าเกิดว่าไม่ให้เดินเข้าใกล้แล้วฉันจะไปเผาแกยังไง
ตอนนี้มีเงินอยู่ 8,000 กว่าบาทอาจจะได้ปล่อยไซเบอร์แคทตัวที่2น่าจะได้แหละปล่อยแคนแคนไป แล้วก็นีโอกลับไป ได้ละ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  Cyber Cat ตัวที่2มาแล้ว ปีบปีบปีบเราจะทำลายเผ่าพันธุ์มังกรให้สิ้นซากตอนนี้มีเงินอยู่ 6,000 กว่าบาทพยายามแบบเช็คเงินแล้วก็ตัวที่น่าจะ cooldown เสร็จเป็นตัวต่อมาเลยก็คือเทพเก่าเอาเทพเก่านี่แหละไปเคลียร์อุงอุงเว้ยเรียบร้อย โอ้โหไม่เสียแรงจริงๆเลยที่อัพ talent มา สูญเสียไปเยอะเหลือเกินด่านนี้ เปิด speed แล้วตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วด่านนี้มันจะการันตีหรือเปล่านะถ้าไม่การันตีนี่ผมเงิบนะไอ้เจ้าน้องแมวอย่านะอย่าทำลายบ้านเราโถ่เอ้ยไอ้เจ้าพวกอุ๋งอุ๋งกระจอกว่ะ พอไม่เอ้าแมวมังกรมารอบสองปิด speed ก่อนเฮ้ย นีโอไป อะไรวะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะชนะแล้วเชียวเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ตราบใดที่แบบ Cyber Cat ผมได้ยิงป้อม โหถ้าไม่เอา Cyber Cat มาเนี่ยบอกเลยงานหยาบแน่นอน เย้ถ้าโดนผลักกลับไปนี่คือแบบเงิบอะได้ two form มาแล้วโอ้ย เสียวแวบอะเมื่อกี้ซึ่งตอนนี้จะโจมตีแบบซิงเกิลทุกคนดูเป็นไงเล่าแมวมังกรข้างผมโอ้โหยังเถื่อน